بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ขอบคุณต่อ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้ตื่นมานะครับในยามเช้า นะครับ <coughs> ในช่วงวันใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ นะครับ สิ่งที่จะนำมา นำเสนอนะครับให้กับพี่น้องนะครับในคลิปสั้นๆวันนี้นะครับ เกี่ยวกับหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับซึ่งเป็นหะดีษของอบีมูซา อัลอัชอารีรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนะรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวนะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าซะลาซะตุลลายัด ลายัดคุลูนัลญันนะฮ์ มุดมินุนคัมร วะกาติอุรเราะฮิมวะมุศดดิกุลบิสซิฮร วะมันมาตะมุดมินันลิลคัมริซากะฮุลลอฮุจัลละวะอะลามินนะฮรินกูตะ นะครับ ก็ซึ่งเป็นหะดีษที่มีบันทึกของ <coughs> อิหม่าม อิบนุฮิบบานนะครับ <coughs> ในซอฮีฮ์ของอิบนุฮิบบานนะครับซึ่งเป็นหะดีษ นะในสายรายงานของมันนะดออีฟนะครับ แต่มีแต่มีสายรายงานที่แข็งแรงนะครับซึ่งมาจากหะดีษของอบีซะอีดอัลคุดรีนะครับซึ่งจะทำหะดีษนี้เป็นหะดีษฮัสซันลิฆอยริ นะครับ <coughs> ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าสามบุคคลนี้นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ให้เขาให้เขาเข้าสวรรค์เลย นะครับใครที่มีบุคลิกภาพใครที่มีพฤติกรรม นะครับในสามบุคคลนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามไม่ให้เขาเข้าสวรรค์ในวันกิยามะฮ์ นะครับฉะนั้น อะไรบ้างนะครับสิบที่เป็นบุคคลที่อัลลอฮฺตะอาลาห้ามเข้าสวรรค์หนึ่งก็คือมุดมีนุนคัมบร นะครับ ผู้ที่ นะ อยู่กับการเสพสิ่งมึนเมา นะครับไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นเหล้าไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่ ทำให้สติปัญญาฟั่นเฟือนนะครับทำให้ทำลายสติปัญญา นะครับนะ เป็นอันตรายต่อสติปัญญาของเรา นะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้มึนเมานั้นถือว่าเป็นเหล้า นะครับในอิสลามนะครับกะซีรุฮูวะกอลีลุฮูไม่ว่าจะมากหรือจะน้อย นะครับฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้าสู่การ นะที่เข้าในความหมายของเหล้านะครับก็คือสิ่งมึนเมาทั้งหมด นะครับฉะนั้นมุสลิมต้องห่างไกลนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ให้เขาเข้าสวรรค์นะครับ ตราบใดเขา อยู่กับสิ่งมึนเมาติดนะครับเสพติดกับสิ่งมึนเมาจนกระทั่งเขาเสียชีวิต นะครับนี่คือเป็นสิ่งที่อิสลามไม่ ไม่ส่งเสริมเป็นอย่างยิ่ง นะครับนะ แล้วก็วันที่เขาเสียชีวิตนั้นนะครับ เขาไม่ได้ตอบัตเลยวะลายาตูบูมินฮา นะครับเขาไม่ได้ตอบัตกับการเสพ สิ่งมึนเมาเหล่านั้น นะครับ นะแล้วก็บุคคลที่สองกอติอุรรหิมนะครับ กอติอุรรหิมแปลว่าผู้ที่ตัดขาดกับเครือญาตินะครับเครือญาติในสถานที่นี้คือซินกุรบาลลซียะจิบู วัสลุฮุมวะซุอาลุอันฮุมนะครับ ก็คือการ กัดตัดขาดกับเครือญาติเครือญาติไหนใครเครือญาติที่ใกล้ชิดกับเรา นะครับเครือญาติทั้งพ่อเครือญาติทั้งแม่พี่น้อง ลูกหลาน นะครับที่งอกเงยมาจากพ่อแม่โต๊ะเดียวกัน นะครับนะที่ใกล้ชิดกับพวกเราทั้งหลายนะครับฉะนั้นเราต้อง ไปมาหาสู่ นะครับไปเยี่ยมเยียนนะครับมีการป่วยไข้ นะครับพ่อแม่ ป่วยไข้เราก็จำเป็นที่จะต้อง ไป เยี่ยมไปเยียนนะครับไปดูแลพ่อแม่ของเรา ไปดูแลพี่น้องของเราไปดูแลพี่ป้าน้าอาของเรา ไปดูแอไปดูแล ลุง นะครับของเรานะครับที่เขา กำลังป่วยไข้นะครับนี่คือเป็นเรื่องที่เป็นเป็นเรื่องซิลาตุรเราะฮิม นะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ห่างไกลจากเราเลย นะครับ นะทุกคนจะต้องให้ความสำคัญสิ่งเหล่านี้วัสซุอาลุอันฮุมนะครับแล้วก็ต้องถามไถ่เรื่องราว นะครับของเขานะครับเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของเขานะครับเดี๋ยวนี้มี เทคโนโลยี นะครับมีโทรศัพท์มี ไลน์ มี Facebook นะครับมีเมสเสจต่างๆ นะครับที่สามารถที่จะเชื่อมต่อติดต่อกับ เครือญาติของเราได้ก็ให้เราได้ปฏิบัตินะครับ ถ้าเราตัดขาดหรือเราไม่สนใจ ก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโกรธเป็นอย่างยิ่งลิอันนัรเราะฮิมะมุชักกะตุนมินอิสมิรเราะห์มาน นะครับ ฉะนั้นคำว่ารอฮิมเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ นะ ให้เกียรตินะครับเพราะเป็นชื่อนะเป็นชื่อที่มาจากคำว่าอัลเราะห์มาน นะครับเป็นชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลลอฮฺผู้ทรง เมตตา ผู้ทรงกรุณานะฉะนั้นการเมตตาการ กรุณานะครับให้กับเครือญาติ นะครับ <coughs> นะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง นะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งที่เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ นะครับบุคคลที่สามมุซัดดิกุลบิสซะฮร นะครับบิสซิฮร นะก็คือคนที่ อัลกอบิลลิมายัดดะอีฮิอัสซาฮิรมินัลอาซาร นะครับคนที่เชื่อนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับไสยศาสตร์ คำว่าเชื่อเรื่องราวของไสยศาสตร์ตรงนี้คือหมายถึงว่าบุคคลที่ปฏิบัติ นะครับสาวะอุนอามิลาบิฮีนะครับปฏิบัติเรื่องไสยศาสตร์ทำไสยศาสตร์ใส่คนนั้นใส่คนนี้ นะครับทำลายครอบครัวคนนั้นครอบครัวคนนี้นะครับธุรกิจคนนั้นธุรกิจคนนี้ นะครับเพื่อหาเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของไสยศาสตร์ นะครับนะหรือไม่ปฏิบัติแต่ไปหาหมอดูนะครับดูฤกษ์ดูยามดูดวงต่างๆนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ไสยศาสตร์นะครับใช้ยินใช้ชัยฏอนในการขอความช่วยเหลือจากเขา นะครับนะหรือคนที่ตะอัลละมะ วะซาวะอุนตะอัลละมะฮูหรือการเรียนทางไสยศาสตร์ นะครับหมายถึงว่าไปเรียนเกี่ยวกับการทำคุณไสยนะครับการทำตะกรุด การทำอะไร อาซิมัตต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับนะ สิ่งที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการชี้ทางนะครับ แนะนำให้เพื่อนได้ไปทำไสยศาสตร์ใส่คนนั้นใส่คนนี้นะครับนี่เป็นการ อาธรรมต่อ เพื่อนของเรา พี่น้องของเรา นะครับฉะนั้นวาญิบในการที่เราจะต้อง ไม่เชื่อนะครับในการทำนายทายทักต่างๆนะครับดูฤกษ์ดูยามต่างๆนะครับนะขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเราเจ็บเราไข้เราป่วย นะครับถือว่าเป็นการกอฎอกอดัดมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับนะ และก็ แต่ว่าถ้าหากว่าคนโดนไสยศาสตร์ นะครับหมายถึงว่าถูกทำของถูกไสยศาสตร์ต่างๆนานาก็อนุญาตให้เราได้รักษา บิลกุรอานนะครับบิดดูอาอบิลรุกยะห์ นะครับการ การดูอาการให้รุกยะห์กับพี่น้องของเรา นะครับด้วยกับหนทางที่ถูกต้องนะครับนะอินชาอัลลอฮ์นะครับบิอิซนิลละห์การซิกรุลลอฮ์การละหมาดนะครับนะจะหักห้ามเรื่องของชัยฏอนและก็ไสยศาสตร์ได้จะรักษานะครับให้หัวใจของเรานั้นมีความสุขนะครับ แล้วก็บุคคลที่สาม นะครับบุคคลที่สามก็คือ นะ บุคคลที่สามก็คือ มุซัดดิกุนบิสซิฮรนะครับอันนี้คือเป็น เรื่องราวที่อิสลามนะอนุญาต เป็นเรื่องราวที่อิสลามห้ามทั้งสิ้น นะครับในในสามในสามเรื่องราวหนึ่งก็คือ การ ตายในสภาพที่ดื่มเหล้าสองก็คือการตัดขาดเครือญาติของของเรานะครับสามก็คือเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์ นะครับฉะนั้นนะ การดื่มเหล้า นะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ห้ามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ซากอฮุลลอฮุ จัลละวะอะลามินนะฮรินกูตะฮ์นะครับฉะนั้นคนที่ดื่มเหล้าคนที่ เมานะครับจนกระทั่งเสียชีวิตไม่ได้ตอบัตเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะให้เขาดื่มน้ำจาก จาก สายคลองวูตอนะครับ วูตอเนี่ยซอฮาบะห์ได้ถามว่าอะไรล่ะยารอซูลุลลอฮ์วูตอ นะรอซูลบอกว่านะฮรุนยะจรีมินฟูรูจินมูมิซาตนะครับก็คือ แม่น้ำที่มาจาก นะมาจาก อวัยวะเพศของโสเภณีนะครับที่เหม็น นะครับเป็นแม่น้ำที่สกปรกนะครับที่มาจากบรรดาผู้ที่ซีนาทั้งหลาย ยุซิลอะฮลันนารนะครับเป็นแม่น้ำแม่น้ำนี้เป็นแม่น้ำที่ ทำความเจ็บช้ำน้ำเจ็บปวดให้กับ ให้กับชาวนรกเป็นอย่างมากนะครับก็คือกลิ่น ที่นะเป็นกลิ่นของน้ำที่มาจากอวัยวะเพศของผู้ที่ทำซีนาในวันเกียรมะห์ นะครับนะสกปรก นะครับอย่างมากนั่นแหละคืออาหารหรือเครื่องดื่มของผู้ที่ดื่มเหล้า นะครับเพราะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ ในช่วงท้ายของหะดีษ ตรงนี้ นะครับฉะนั้นเราต้องพึงระวังนะครับสิ่งใดที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้าม นะครับนะเรื่องราวต่างๆนะครับเราก็ต้องระวังเพราะคำพูดของท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นวะฮยูมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นอยากจะฝากกับพี่น้องนะครับกับคลิปสั้นๆนะครับ นะได้ใจความเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของพวกเรานะครับก็ขอฝากเพียงเท่านี้บิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์